แหงคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเหยียบไปตองโหลดดังกัวคากัวคาเลย เห็ดปวกกันละแต่ว่าอันนั้นจ่อหมดแล้ว
ดมเบิ่งบ่เสีย
มันนั่น
เอาดม
ห่วยแม่นแนวบ่ล่ะ เห็ดปวกแดงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
แม่นแม่นเพียเพีย
แม่นแม่นเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยติดสิ่งอยู่เดี๋ยว
เออ
นี่พี่น้อง
ใจเย็นใจเย็น
นี่นี่นี่เดี๋ยวดอกหนึง
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเอาทีละดอก
แล้วคือว่าเอาเจละดอก
ดังปูดโดดอย่าจืด
พี่น้อง
เปิดหักไป
ขาบักเหง้า
ปล่อยเอาอย่าสั่นอย่าสั่น
พี่น้อง พี่น้องพี่น้องดอกนี่งามคัก
สวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้องมื้อนี้
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้าพี่น้อง
มื้อนี้พาพี่พาน้องเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นโคกครับ เป็นเหล้าครับพี่น้อง แหงคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเหยียบไปตองโหลดดังกัวคากัวคาเลย ฝนก็บ่ตกมาลิ้นมาหายาเกียพี่น้อง
รินมาอยู่แต่ว่ามันถิ่มช่วงหลายมื้อหวัดดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
จ้าแม่น้องไอ้จ้า
หวานเลยพี่น้องลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้จะมีเห็ดกำพร้าหรือว่าเห็ดหลงมาดอกสองดอกบ่พี่น้องพอได้ป่นในแก้วบ่มื้อนี้ ลองเบิ่ง
แล้วเขาโคกเอิ้นแม่มันกิน
ไปเบิ่งยามเบิ่งเห็ดปวกพะนะ ใส่
เฮ็ดปวกบ่นี่
นี่สิแม่นนี่ติ
ขาอยู่แต่ว่าดมมันคือบ่หอม
เนี่ย
เห็ดปวกกันละแต่ว่าอันนั้นจ่อหมดแล้ว
ดมเบิ่งบ่เสีย
มันนั่น
เอาดม
ห่วยแม่นแนวบ่ล่ะ แม่นเห็ดปวก
เตี้ย
แม่นบ่
แม่น
เอ้า
คือมีดอกเดียว
เอ๊ก็ว่าเฮ็ดปวก
นี่แหละ
เห็ดปวก
แม่น้องไอ้ว่าบ่แม่น
แม่นแม่นมันอันหมดจ่อข้างเทิงซื่อ
จังไดก็เอาไปก่อน อยู่นี่แหละนี่
มีเห็ดกำพร้ามาจั่งใด
เดี๋ยว มันเกิดหลายมื้อแล้วล่ะ
นี่เพิ่น
ตอนนี้มันสิไปลงไป
แม่นคนก็สิได้เงินเดือนนั่นล่ะคือเดี๋ยวเบิ่งดอก
แม่มันสิไปโซนนั่น
ได้หลายแล้วเงินเดือนก็ไว้แล้วจะได้บ่
ลุ้นกันพี่น้องเอ้ยเห็ดปวกกำพร้า เกิดแต่เหิงบ่จนว่าบ่รู้จักว่าเห็ดปวกเถียงกันอยู่ มันบ่ค่อยซุบปานใดเนาะเฮ้อเฮ้อเอาแล้วบัดเดี๋ยวเด้อเห็ดปวกแดงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยนั่นมาปุ้ย
แม่นแม่นแม่นเพียเพีย
แม่นแม่นเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยติดสิ่งอยู่เดี๋ยว
เอิ้นเอ้ยนั่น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 มาปุ้ย
ปุ้ยปุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอิ้นแม่มันถินมา
ขาดขาดบ่ปุ้ย
เหี่ยวเหี่ยว
เพีย
มาเด้อมาเด้อเพีย
เห็ดเหี่ยว
น้อง
แม่นบ่
เดี๋ยวเด้อใจเย็นแม่นแม่นเห็ดปวกเลียดเห็ดปวกเลียด
เอา นี่น่ะนั่นน่ะพูดน่ะพูด
เดี๋ยวเด้อ
เพีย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 
เดี๋ยวเด้อเอาทีละดอกพี่น้องเอ้ย
ปุ้ยมาแม่ปุ้ย
เอา
ปุ้ย
พุ่นน้องเจอดอกไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีละดอกพี่น้อง
พุ่น พี่น้อง
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวดอกหนึง
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเอาทีละดอก
แล้วคือว่าเอาเจละดอก
ทีละดอกทีละดอกใจเย็น
มาเอาเจละดอก
ปุ้ยมาเด้อปุ้ย
ใจเย็นพี่น้องใจเย็น
น้องน้องโอ้ยข่อยตื่นเต้น
มีหมูอยู่ พี่น้อง
ต้องไป
ข่อยตื่นเต้นข่อย
พี่น้องไอ้ย่านเพิ่นญาติ
โอ้ย
บ่ปุ้ย
มานำกันมีพยานเลยพี่น้อง
บ่ปุ้ยนั่น
ท่านนี้ก็จะได้เงินเดือนให้กัน
เนี่ยอันนี้อ้อๆอยู่แต่ว่ามันคือเหี่ยว
เออ
เนี่ยพี่น้อง เอ้ย
ปล่อย
อย่า
พี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องปล่อยเอา
นั่งทับเด้อบ่าวปุ้ยมันหลายอยู่เด้เพีย
เพียเพียเพียบ้าปุ้ยอย่าเฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น
เฮ็ดจังไหนเฮา
ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวใจเย็น
พี่น้อง เฮ็ดจังไหนเฮา
มีผู้ใดญาติดอกนะค่อยๆเอา
น้อง โอ้ย
ไปลืมฟ้อนก่อน
เนี่ย ลงไป
เนี่ยดอกนึงเนี่ย
ลงไป แม่ลงไปครับพี่น้อง
สามดอก
ถือว่าฟูกับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดปวกเลียดเฮ็ดปวกเลียดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอยู่ใต้ขอนไม้ถึงแม้ว่าปุ๋ยสิได้งัดขอนไม้ขึ้นถึงแม้
นี่หันละใจเย็น
ดอกนี้
หาดึงเอาทีละดอกพี่น้องเอ้ยหิงสีแล้ว มันบ่ขึ้นมาก็บ่มาทุ่มพี่น้องเอ้ย เอา
แม่วันศิลป์จะว่าเสียไปใส่
เฮ็ดปวกเลียด โอ้ย แกเคยไปแม่มดังปูดโดดอย่าจืด
บัดนี้พี่น้อง
เปิดหากไป
ขาบักเหง้า
เอ้ยพุ่นน่ะ
อ่ะเอาลงตา
โอ้ยโอ้ยพี่น้องข่อยข้าน้ำ
แปดลง
อ่ะ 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 โอ
น้อง
้
เอา เบิ่งน้ำเนี่ย
สุด
ขาขาด
สวัสดีจ้าพี่น้อง กฐินน้อยขอฝากปลาร้าบองแบบสุกพ่อน้อยซอยเดิมแหน่เด้อจ้า ปลาร้านัวๆ สมุนไพรเน้นๆ สูตรดั้งเดิมอีสานบ้านเฮา บ่ใส่สารกันบูด 100% เฮ็ดสดใหม่ให้มื้อต่อมื้อจ้า การันตีความแซ่บความนัวจากทีมงานอิสานบ้านดงน้อยจ้า
ปลาร้าบองพ่อน้อยซอยเดิมรสชาติอิสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
สนใจสั่งซื้อสินค้า แอดไลน์ @พ่อน้อย123 มีแอดนำหน้านำเด้อจ้า
เอ้ยพี่น้อง เอานี่แม่บ้าปุ๋ย
เอา เอาง่ายก่อนเลย
นี่ขอนพี่แม่เห็นไหม
เออคอยจกคอยง่ายเอาพี่น้องโอ้เพีย
พุ่นพุ่น พุ่นเอา
แต่คือเก่านั่น
พี่บ้าปุ๋ย
เดี๋ยวใจเย็นเอ้
เดี๋ยวพี่น้องพุ่นอ่ะอยู่ในขอนน่ะ
ยใครอยากเท่าดอกนะ
พี่น้อง
ไปยาก
พี่น้องพี่น้อง
ไม่ใช่ข้าวหมากไงบ่มาพี่น้องเอ้ย
ขอน
ไม่ใช่ข้าวหมากไงขนาดหูหนวกเอาก้อนหมูซักจึกๆๆไปนั่งเคี่ยวหมากเซ้ย
ยาก เฮ็ดปวกเลียด เฮ็ ดปวกเลียดเลยเนาะบ้าปุ๋ยเพิ่นเอิ้นนี่
เฮ็ดปวกเลียดนี่ล่ะ จังซี่แล้ว
พี่บ้าปุ้ย
เดี๋ยวเด้อใจเย็น
เอา เฮ้ยเนี่ยดอกนึงบ้าปุ๋ย้งามคักเฮ้ย
เอ ยแม่น้องไผอย่าชันอย่าชัน
เดี๋ยวเด้อผู้ใดโทรมา
คอยเอาอย่าชันอย่าชัน
พี่น้อง
แม่วันศิลป์โทรมาสิ
พี่น้องพี่น้องดอกนี่งามคักเฮ้ยพี่น้อง
คอยเอา
ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง
ใจเย็นๆนั่นละ
เอ้ยเอาบ้าปุ๋ย
ลงไป
อย่าเลี้ยวซ้ายฮอดโดมแล้วเลี้ยวซ้าย
เฮ้ยพี่น้อง เอาคือเป็นสัน พี่น้อง
เอา เห็ดไปสิไปเลี้ยวไปทางใด
เอาเร็วกว่าเรียกซะ
เอ
เฮ้ยบ้าปุ๋ย
บ้าน จะตรงมาแต่หลังอัน
เอ้
พี่น้อง
ค่ะ
ยเก่งเสน่ห์
แต่ละกระตา
เอา
มีต้น
ห้องนี้ใส่ละ
พอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนั่นล่ะ
กระตา
เอาลงไป
พี่น้องอ่ะ
ตามดอกเลยพี่น้อง
จุดจุด เสียงเสียมมา
เดี๋ยวดอกนี่แม่นบ่เนี่ย
อย่า
ขวดเอาไว้ทาเด้อ
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
ขวดนะ โอ้ปลุกแล้วพี่น้องสิแล้ว
พอน เห็ดอันพากันเถียงกันว่านี่มันเห็ดปวกบ่เนาะ เอิ้นหาแม่วันศิลป์ว่าสิมาเบิ่งมาดมซอยกัน
เอาจับใส่ดังก่อยแม่นเนาะตายมันค่อยตายก่อนหมู่ นะ
เอาตามา
เออมาเบิ่งกันน่ะมาดมเบิ่งว่าน่ะจับใส่ดังปั๊บโอ้โหเจ้าของเขาเอิ้นก่อนบ่ดมเลยพี่น้องเอ้ย เอาลงไป เจ โอ้ถือว่าได้ป่นบ่ไงพี่น้องเอ้ย มันแม่นบ่
แม่นบ่บ่ปุ๋ย
มันบ่แม่นโอ้ย
บ่แม่นพี่น้อง
เอาถือว่าฟุกพี่น้องเอ้ย ไปทางแม่มันกินกัน ผู้ใดก็เอิ้นใส่แม่มันกินกากกากอยู่ มันหยังที่มาทดสอบเบิ่งว่าเห็ดมันเฒ่าโพดมันบ่มีไผมั่นใจจักคน
มันกินดมมันนี่แหมพี่น้อง
อ๋อ นี่
กินดมยังยากพี่น้องคันจอมมันแหลมอยู่
อ๋อมันบ่แหลมเดี๋ยวปวกจอมข้างเทิงเหยียดตะขา เอ้ยเอาละบาดนี้
นั่นมันคือเห็ดปวกเขียด
จักมันเขาก็ออก
อันเห็นอยู่หม่องหันมันเฒ่าสิ
มันเฒ่า โอ้คือว่าฟุกแล้วพี่น้องโอ้ลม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 โอ้ยแม่คนก็จะได้เงินเดือน อ๋อเนี่ยได้คือเก่าแล้วว่าหลังนี้หายากกว่านี้เอาแม่น้องไฟเอา มันจีแล้ว เมื่อวานมาก็ได้เห็ดละโงกอยู่พี่น้องก็ฟุกอยู่ เอาคอยเคลียร์ไปเรื่อยๆ
โอ้ยลูกหลานของเลยเด้อลูกเจียอะไรเนี่ยบ้านลูกหลาน
บ่พอก็จะเสียคนเลยนะ
หาเรื่อยๆพี่น้องคือว่าฟุกประมาณครับมื้อนี้
เรียกเป็น
เยอะแม่นบ่ขึ้นมาเบิ่งห้อยหนอนจอกินห้อมหมดแล้วต่อยแห้งก็บ่ได้หัวซักชวนเลย เออเราพออยู่หั่นล่ะ มันเฮ็ดหยังพะนะแล้วว่าเอาดมมันกันน่ะพะนะ โอ้ แต่มายามมันอยู่เรื่อยหม่องนี้พี่น้องหม่องมันบ้านซุ่มปานใด
มันเป็นงู หยังเนี่ยบ่ปุ๋ย
ใส่แม่นอันนี้ก็แม่น
ฮะแม่นดิ
เดี๋ยวเบิ่งขามันก่อนเด้อเดี๋ยวเบิ่งขามัน แม่นบ่แม่นมันกินแม่นแม่น
แม่น
เออแม่น
โอ้ยพี่น้อง
เอา
อยู่แถวนี้ก็มี
คือรุ่นผู้เอาพุ่นล่ะคือ
แม่
ค่อยๆเคลียร์
นี่เดี๋ยว
ไปโอ้ดอกนี้อ้อๆเลยพี่น้อง เอ้ย ลงไปพี่น้องพี่น้อง
นี่ใบไม้อะ
เออสีเดียวกันกับสีแดงๆนี่เห็ดปวกเลียด
เห็ดปวกแดงเอาไปไปไป
เดี๋ยวใจเย็น
เอ้ยเชียร์พี่น้องเอ้ย
เออ
เอาเอาโอ้ยเจ็บเพียเพียเพีย
เอาใจเย็นเดี๋ยวได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาใจเย็นเด้อ เอา เอาตัวเป็นเด็กของเราเนาะอ่ะพี่น้อง
อุ้ยมาบ่
เออเดี๋ยว
โอ้ยบัดนี้เฮียแล้ว
เอามาลง
นี่นี่
ค่อยๆเปิดมันกันนะ
เอ้ยบ่ปุ๋ยพันแม่
โอ้ กำลังแห้ง
เอ้ยบ่ปุ๋ย
เอา
เอ้ยมึงแน่
เออเป็นนอขึ้นก็มี
อันนี้ออกมันเชียร์แล้วบ่เอา
โอ้ย
เอาอันงามเอาอันงาม
เอาใส่ตา
เพิ่นยานว่าคือของเจ้าของ
เออยานว่าปุ๋ยท่วงว่าคือเจ้าของ
เพิ่นโดนเชียร์ลมเราบ่เอา
อันนี้จังสิคือเจ้าของ
โอเคแล้ว
พี่น้อง อันนี้มันงาม
เออเอาละลูกกระตาที่เหี่ยวก่อน เออคือว่าโชคว่ามาครับพี่น้องเฮ็ดปวกเลียด
บ่เคยพอ โอ้ย
เอ้าเป็นหยังอีกแม่นแม่น
เฮ็ดหยังเนี่ย
แม่น
แม่นบ่
เบิ่งเงาเล่านั่นแม่นบ่แม่นมันกิน
พี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งขากัน แม่น
ยาวอยู่
เอา
พี่น้อง
ขาเห็ดด้วยมันขาคน
พี่น้อง เว้าเรื่องดอกแรกให้ฟัง
เอาเขาในเลี้ยวอยู่ที่นี่
อันแม่น้องไฟก็จับอยู่ว่าขามันอ้วนคือเห็ดปวกแต่ว่าแม่น้องไอว่าบ่แม่นเห็ดตายเบียร์ค่ะ
เนี่ย
มาดมมาดมมาฉิว ดมบ่มาฉิวพี่น้อง
อะไรบ่แม่นก็ใส่ดังข่อยมาบด
ไอ้ไปสู่ซอยเนาะ
โอ้ยเอา
ไอ้ไปสู่ซอยเนาะผู้ดูแลอยู่ในใจกัน
เบ้อดูแลก็ตัวบ่ดมกิ้งไงล้างทวนเนาะเอาเป็นหยังรู้ว่าสิอ่ะลุ้นกันอีกครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศมันก็อยากอ่อนอบเอาจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่อนจนปวดหัวพี่น้อง
มันเอาคนเอิญมันเอา
เอาเห็ดปวกออก
มันสีอึ้งตึงอึ้งตึงก็ให้แม่นซูมก็เอาตกใจหมดให้แม่นทีมซูมก็สิดอกงามอยู่นั่นล่ะก็ตกใจบางไงความมันเหยียบงู
ดอกบางไงเลย
เดี๋ยวเด้อเอาใจเย็นใจเย็น
ดอกเดียว
เอาเดี๋ยวเด้อเบาๆเบาๆค่อยๆเอาไม่ต้องแย่งกันไปทีละคน
พี่น้องของแม่น้องไฟดอกงาม
แม่นอยู่เอาบ่งามบ่ได้เพราะว่าจะเป็นผู้พ่ออันนี้ดอกที่สองอ่อนขึ้นมานั่นเห็นบ่นั่นนั่น
เอาแน่นี่
เอาเอาไงเอาจังได
พี่น้อง
ต้องใส่โอ้ยโอ้เขี้ยวหัวตีนนี่โอ้ยเอาสีเดียวกันแล้วก็ใบตองเอาแล้วครับอู้ดอกงามครับ
คืองามจ้ะ
เนี่ย
โอ้ยพุ่นดอกนึงพุ่นดอกนึง
ดอกนึงเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกคนเนี่ยไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
อุ่นเอาไปไหน
เออผัดเข้าเขาได้ผัดออกออกว่าได้
น้อง
อ่ะแห้งก็สิหมุนมั้งเนี่ยแถวนี้มันสิมีอยู่สิ
เอาแถวนี้เป็นมันเอาก็ได้ก้นย้อนละมาขึ้นมา
เป็นหยังมันนั่นมาเดี๋ยวเด้อไปหาหน่อย
เห็นเลยเห็นดิตามาเนี่ยเอาตาตา
เอากันฝากกันก่อน
พี่น้อง
เอาที่ฝากเป็นข้างว่าจะฝากกัน
พี่น้องไป
พี่น้อง
เอาให้แม่
เอามาได้สูงเอา
ในเด็กมือในเด็กนั่นเอาก็เอาพี่น้อง
เออเชิญตาพี่น้อง
พี่น้อง
อันนี้ว่างซุ่มนี่ดีงามครับ
พี่น้อง
เอากำลัง
เอาขึ้นซักลงแห้งสิฮะ
โอ้ยดอกน้อยๆเอาโลดด้วยหัวปลากินอยู่
ตัวที่พอเป็นนะพี่น้อง
เอาเบิ่งหันแล้วนี่ก็เฮ็ดตัวขึ้นเลย
เฮ็ดปวกขึ้นมือเลยว้ายบ้าปุ้งงามโอ้โห
ตกใจหมดว่า เขาก็เกิดเป็น
แม่นบ่แม่นอยู่
เขาก็ขึ้นเขาก็ขึ้น
พี่น้อง
เป็นตูน
อดบ่ได้มันตื่นเต้น
เอ้ย
เอา
เอา
พี่น้อง ที่ว่าพ่อจังพ่อน้อยนี่บ่อยู่ดีดอก
กลัวกันหมดแล้วฟื้นอยู่โรงพยาบาลหมดแล้ว ขนาดก่อนเฮ็ดปัวเหี่ยวก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
จากคนตึกแล้ววันที่หนึ่งพี่น้อง
ฝากวันนะ
ที่พ่อที่ตายบ่
ฮะ
เข้าไปเนี่ย
ไปยังไง
อาชีพมัน
ย่ายหูน่ะ ย่ายหูหอดก้อนหมูซักเอาซักเอาออกมาหอดเขี้ยวมาขาหมูเสื้อ อ่ะกำลังสาวหาเด้อพี่น้องเอ้ยคือว่าผูกขับกินมาได้เฮ็ดปวกเลียดพี่น้องเทิงตาเอารถมื้อนี้
ออกไปไกลด้วย
โอ้ถือว่าหมูใหญ่เติบอยู่เนาะนี่
ใหญ่เติบอยู่
กว่าน่ะน้องเอ้ย ไป
เนี่ย
ป๊าดพี่น้องเอ้ยมันลักเกิดแต่เฮิงเข่ากองจุ่มๆอยู่พี่
พี่หลายดอก
แม่มันก็เกิดตัวนี้บักหลายดอกเลย โอ้มันเฒ่า
เฒ่าตาย
ว่านตายบ่ได้ให้มันดีดอก
มันได้ตายนี่ดอกหนึงปีน
พวกน่ะกองจุ่มๆ
นี่มันเฒ่าตายยานั่น
เฒ่าดอก
เอาเฒ่าอยู่นั่น
เอาไป เอาพอได้ว่าเป็นเห็ดปวก เอาไป
โอ้ยพี่น้อง
เออ
นี่ดอกหนึง
เอาไปเอ้ยแต่เหลือใจครับพี่น้องแล้วใครเข้ามาแต่หมู่บ้านก่อนครับ
หมู่บ้านนี่
ตัวน่ะ
พี่น้อง
งามครับพี่น้อง
ก็สิล้างได้บ่ล่ะ
ได้อย่าไปล้างแห้ง
ส้มเราขึ้น
โส้มเราขึ้นมา คอยจับเอวเราขึ้น โอ้เต็มงามมือในป่าพุ่นมันสิมีอีกติ
ไปเรื่อยๆเอาไง
งามมื้อนี้
ตาเสียไปใส่
พุ่นตาไปจะบ่ฮู้จักควบมานำคนก็ตาก็เด้ พุ่น อ๋อ
ตั้งไว้แล้วก็หาเสียเห็ด
ใช่ล่ะ
อีที่นาเอ็นหน้าที่นี่บ่มีการมาห้องพุ่น
โอ้ย
นี่ดอกหนึงโอ้ดอกนี้พันเขาเอาไอ้เก็บ
หาเลยหน่อย ช่วยๆเนี่ยหา
เอาใส่ เคลียร์ตัวมันยังอยู่มันลงไปเคลียร์บ้างมันเลยอัน หายไปครึ่งหนึง
เอามาเป็นหยังก็จะขายังอยู่ เออ ปล่อยส้มเราขึ้นมา
เพียงหนึงก็เอา
เคลียร์มันอยู่แถวนี้
นี่ก็บ่เอาเหล้าขึ้นเนี่ย
ยาจิตเคลียร์
โอ้
ยาจิตเคลียร์บ่นะ
ยากก็เคลียร์อยู่กันแล้วแต่ว่ามันจะไป
ผู้ใดเคลียร์ล่ะพี่น้อง
ดอกงามซ้ำเหล้าหงายท้องเรื่องอากาศ
เคลียร์น้ำกัน
ลองเบิ่ง
เคลียร์น้ำกัน
เอารุ่นหญิงที่แล้วเชียร์ดูก็ได้ดูพี่น้องเอ้ย
เคลียร์ดูก็กลับไปก็มาเอา
ปล่อยเฉยเลยพี่ ลงไปโว้ย กำลังเคลียร์ครับพี่น้อง ถ้าส่วนนั้นท่านหาอยู่ ตอนนี้ไปบอกอ้างไม่ตู้โทรไปบอกไม่ตู้ไม่ตู้พอได้เฮ็ดบ่
ส่งให้แล้ว
เออไปอ้างไม่ตู้แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวหา
เอาสิบ่ดินอยู่ทับๆซั่นแล้ววัยรุ่นเจ้าบ่ค่อยไปนำเขาว่าจังซี่ โอ้ยยังอีกเนาะคือรุ่งสบายเนาะคือเนาะ ฮะ ไม่ตู้เห็นปานนี้แล้วสิเป็นจั่งใดบุ
เขา
ถ้าสิคึกหมู่ออกหมดแล้วคือ อ่ะลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้กำลังหากำลังเคลียร์กำลังเปิดกำลังไงครับกำลังปีนใบตองหาซอกหาไงเบิ่งพี่น้องบ่ได้ตื่มกันจักดอกสองดอกบ่ได้ป่นได้แจ่วได้หลายแน่ก็แม่นแกงพี่น้องอ่ะโคกบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปกวมไปไกลดอกครับไกลบ่ไกลซ้ำไก่บินตกเพิ่นว่า ยังได้มีเห็ดปวกเลียดเนาะแต่ละเงิด
บ่คือเห็ดปวกกันอยู่บ้านเฮา
ว่าบ้านเฮามีแต่เห็ดปวกสาบทีละดอกสองดอก แม่นมีแต่ทางอื่นนั่นล่ะเห็ดปวกเลียด คือยังทางไกลๆพุ่นล่ะเห็ดปวกเลียดเห็ดปวกนี่ออกจะถือบุรีรัมย์ไปจั่งซั้นล่ะติอ่ะเลาะอ่ะแฟนดีหายก็เดินวัดพี่น้องเอ้ย ของเคียสามเทียเลยพี่
เทวดาเพิ่นก็มีอยู่พี่น้องขอเพิ่นก็
หยาดตำแหน่งได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยฝนมันรินบ่รินใส่มันดักเป็นดอกเถาจักหน่อยดูกันดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพ้ออีกบ่ก็พี่น้องเดินทางก็บ่ได้ใส่ผ้าขายาวมาน้ำได้แมวขอขาขาวบานหมดอรด
ขาขาวๆได้หมด ไม่สั่นเลยเหี้ยมันกินมันใส่ผ้ายีนมาของน้ำลงมาสิถูก
ช่วงนี้เฟียน้ำพ่นนะพี่น้องยามเก้า หาเลาะน้ำพ่น โอ้ก็แห้งเนาะ โอ้แดดครับพี่น้องเอ้ยฮ้อนอบเอาฝนตกแม่ไข่เนาะ นี่ล่ะหมอไข่มัน
มาแรง
แม่น้องไผ่ว่า มาหม้องนี้เราก็หายห่วงดอกแล้วว่า แห้งคักพี่น้องเอ้ย
ละเด้อพี่น้อง จากที่บ่มีหญ้าก็เริ่มมีหญ้า ของใหญ่ ถือฝนมาเป็นซั่น
ไป
ออกแล้วพี่น้องไป
ไปเฮ็ดบ่ออกดอกเฮ็ดบ่ออกเขาออกไปจากโคกแล้วปะ เอาพี่น้อง โอ้ยเสียงผู้ใดแล่นวาว <laughs> ฝนบ่ตก
เสียงทางไหนเดี๋ยวนี้
พูนนะฮะ
แล่นอีหลีติ
เอ้าจะบ่ยินติดื้อๆๆอยู่ เดี๋ยวเด้อ เอาพี่น้องไปบัดใดก็วนมาหม้องเก่านี่ล่ะ <laughs> ไปฮอดห้อยแห้งก็คือแต่หม้องเก่าอำลำอำลำอยู่
ต้องบ่เห็นมองเก่าอีกต่างหากเออ
เออ ไปกันน่ะ
โอ้น่ะ
โอ้ยมีแต่รุ่นได้เงินเดือนหมดอะรถ
โอ้ย เอาขาแล้วน้องเพิ่น
เอาเล่าขึ้นมา
พี่น้องโอ้ยกระดอกใหญ่อยู่เด้ล่ะโอ้สองดอกพุ่นเด้ล่ะบ้าปุ้ย
เอา ขอมันเจ้าบ่เห็น
ว้าย กลับมาหม่องเก่า <laughs> พี่น้อง
เอา
<laughs> เฮ้ย
ค่อยซูมเล่าขึ้นมา
นั่นเพิ่นเราก็บ่ทันได้ปานใดดอก
จุ่ม โอ้ย
<laughs>
ให้มันคนกัน
เอ้ย พี่น้องกลับไปกลับมาก็อยู่หม่องเก่านี่ล่ะเม็ดอ่ะ
มื้ออื่นบ่ออกเนาะ
ย่างไปล่างซื่อๆออกอยู่หม่องนี้
ใครข่อยถ่ายอยู่นี่ซะคันว่าซั่น
<laughs> ไปหมู่เจ้าไป
มื้อเจ้าไปคักๆไปสุดๆหน่อย ไปถ่ายอยู่นี่ดอกคันรุ่นว่าซั่นเนาะ
พี่น้องถ่าย หมู่เจ้าอยากไปไสไปโลกไปนอนตายอยู่นี่ติ
แม่น ขาขาวๆถึงน้ำเล็บแมวบาดหมดเอาโลดพี่น้อง
ออกอยู่นี้
เอาหากะคักก็สินั่งทาบัดนี้ เอาเก็บมาตะกวงตะไกล ให้แม่นสอดกันแท้ทางคุณก็มีติ
มาพี่น้อง
มาแม่น้องอันแม่น้องศิลป์มา เอ้ยหาลูกไปนั่งทาอยู่นี่แล้ว
มาได้อยู่หม่องนี้ รุ่นนางถ่ายญี่ปุ่นนี่แล้วก็ ไปสิไปก็ไปโลด
ไปน้ำมูเจ้าแล้วเขารุ่น
นอนถ่ายเชียร์ถ่ายอยู่นี่ล่ะ
ผ้าขาวๆใส่กางเกง
โอ้ยไงพี่น้อง
จะเหลือใจบ่ อ่ะถือผู้ละดอกสองดอกเหมือนกันนะ
โอ้ยอันดอกงาม
ใส่อันดอกใดอย่ากินยัดใส่หูดังข่อยนะ
อยู่ใต้
จริง
ไต่หมู
โอ้ยโอ้ยขยะซ้ำซะดอกนั่น
โอ้ยมันสิคือเจ้าของก่อน
เนี่ย
เอา
เนี่ยรุ่นเขาเรียกแต่ดอกงามเห็นบ่
เขาโตออกเขาเอารุ่นเขาแม่พี่น้องเขาหูจักรุ่นเขาอยู่
โอ้ย
จักไว้เขาอยู่
ฮะ
แต่ทำไมก็หูจักไว้คือกัน
โอ้แต่เป็นของแม่
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกจ้ะมื้อนี้
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจคือเก่าล่ะจ้ะ
ผู้ใดเชียร์ลาวก็คือเก่าแหละพี่น้อง
เออเชียร์คือกันล่ะพี่น้อง
เอาจาก
กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้า
จากเพื่อที่เชียร์บ่เชียร์เชียร์คือเก่าแล้วบัดนี้สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ยซื้อประมาณครับสวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ พี่น้อง
หมานพี่น้อง
ปีนี้ได้อ่างน้ำมูกแล้วล่ะพี่
ได้อ่างแล้วพี่น้อง
พ่อเห็ดปวกน้ำเพิ่น
บ่ปนกับแกงละมันเนี่ย
อ่ะ
จ้าเฮากัน